เราเริ่มแรกเลยนักปากกาดี ถึงบ้านนี้ก็ปักสักชั่วคราว เจ้าบ้าน เจ้าบ้านมีตัวหรือเปล่าเหรอเจ้าบ้านมีตัวหรือเปล่าวะ พวกเราเดินทางมาจากไกลเว้ย เจ้าบ้านมีตัวหรือเปล่าพวกเราเดินทางมาจากไกลก็เพื่อก็นำยศขอให้ที่ก็เพื่อก็แห้งเป็นพงไม่จมยงขอน้ำกินดีน้ำหมอไปก็ไม่เอาไอ้บ้า อะไรไม่รู้มึงรู้หรือเปล่าว่ามันบ้านใครกันแล้วเนี่ยฮะ โอ้เออไม่รู้มันก็ แต่อาจจะเป็นผู้ดีตกยากการปลูกบ้านการประดับประดาบ้านถูกหลักอนามัยทุกอย่างเลยดูสิใช่อาจจะเป็นบ้านผู้ดีตกยาก แต่จะไม่มีเจ้าของบ้าน มันคงจะเป็นกระท่อมร้าง ใช่ เออไม่มีเจ้าบ้านไปบ้านอื่นดีกว่า ใครบอกว่าไม่มีเหรอคะ ฮะ โอ้โหเจ้านาย ดูดิครับแอบดูอยู่ที่ซุ้มประตูนั้นสวยมากขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะจังเลย มันเป็นธรรมดาแหละครับช้างเผือกย่อมเกิดในป่าผู้หญิงที่สวยๆย่อมจะเกิดในตระกูลคนยาก แต่อยู่ดีจริง สวัสดีนะคะ โอ้สวัสดีน้องสาว ชื่ออะไรล่ะ ชื่อเรไรจ้ะ เรไร ค่ะ ไรอยู่คนเดียวเหรอ ไม่ค่ะ พ่อแม่หนูมีจ้ะ แต่ไปไร่ยังไม่กลับ พ่อแม่ไปไร่ยังไม่กลับ ค่ะ พ่อชื่อไงอ่ะ ลุงโพค่ะ แม่ล่ะ ป้ารุ้งค่ะ แต่อยู่ช่วยบ่ได้เอ้ย รู้อยากจะอยู่ให้ช่วยกันแรงแต่เนี่ยคือเนี่ยย้วนกว่าจอวิป้ากับบนรวน เนี่ยก็อยู่ดีจับกว่าป้า แล้วกว่าเนี่ยอยู่กับเจ้าโจมาเหยียดแม่มจะยิกป้าเด็กจำกลางหน้าไว้ อย่ามากบ่ได้ ชื่ออะไรไปไหนเหรอคะ เราน่ะมีชื่อว่าเมาเซ ราชาหนุ่มแห่งคันธราชนคร ไปไหนคะ เอาเดินทางสืบหาราชินีสักคนหนึ่ง ราชินีเหรอใช่ พบแล้วเหรอ พบแล้ว ราชินีเธอคงสวยนะสวยมากชื่อไงอะชื่อเรไร อุ้ย เรไรคนนี้เหรอคนนี้ล่ะ ฉันอยู่นี่เด็กเนี่ยอยู่แม่เอ้ยดูกินได้กันละเด็ก เดี๋ยวดูอยู่ห้ามือ เต็มที่กว่าป้า ไรตกลงนะจ๊ะ ไม่รู้ค่ะ ฉันจะพาไรไปเป็นราชินีแห่งนครคันธราช ไรเนี่ย บุคลิกไม่เลวเลย ถึงแม้ไรจะเป็นคนจนคนยาก กินข้าวกับกะลา กระท่อมน้อยอย่างหลังเล็กๆจะจนยังไงยังไงฉันก็ยินดีอยากให้ไรเป็นราชินีฉันได้
ไม่หรอกค่ะ
ต้องไปสิโว้ยไม่ไปไม่ได้ ไม่ไปจะลำบากนะไร เขาน่ะกษัตริย์ นะ ต้องไปสิ
ไม่ไปหรอกค่ะ
ไม่ไปไม่ได้ เจ้านายระวังจัดการเลย เจ้านายจัดการกับมันจนได้เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่ามันเสียตัวกับเจ้านายแล้วมันต้องยอมเป็นเมียเจ้านายแน่นอน <laughs> ผมลงไประวังเหตุการณ์ข้างล่าง ว่าไงดีนะทำไมอ่ะอ๋อคุณอย่าลืมว่าใช้น้ำกระแสลมมายาผู้หญิงบรรทุกเพียนอร่อยเล่มก็ไม่หมด นี่เดี๋ยวเยอะบอกคุณไปช่วยมือมันปั๊บมันว่ารักแล้วค่ะรักแล้วนี่เฮ้ นอนลงที่ข้างน้องถอดเสื้อถอดกางเกงให้ จะไม่คนใจนะเดี๋ยวมาจอบกล้องไปนั้น ถอดเสื้อว่ำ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 ลุกขึ้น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 กินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อ คราวนี้พอคนยิ่งโดกมือนวลนวลก็บุบปับบุบปับก็จะง่ายไปนั้น แล้วก็ปึ๊ดก็เจ็บว่าพุดก็ได้เพชรนะก็บอกยัง นั่นคือเป็นเคยลงบ่อยๆนะก็แล้วก็ตายโจรกันนี่ก็บอกจ้ะ ไม่เป็นไรหรอก ไรไม่ตกลงเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ตกลงก็ จะได้เห็นดีกันเดี๋ยวนี้
แม่ข้อรองสักตาดัน โน่เร่ไรไม่รัก มองไรเออ แต่ก็รอแต่ไรไรไม่รัก ยินดีนักปีเจริญ กายทะเล ปีละไกลใจใจในเวลาจุดแคลเต้าเรรัน ข้าวที่ไหนมาเด้อ
ตกลงไหมน้องไร
ไม่หรอกค่ะ
ไรตกลงซะดีกว่านะจ๊ะ
ไม่รู้ โอ้ย ปล่อยนะปล่อย โอ้ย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 
ว้า อีไร ว่องไวยังกระทิงเปลียวเชียวนะเนี่ยยศ
พี่น้องชาวบ้านค่ะ ช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยอย่านะอย่าโอ้ยอย่า ว่า กำลังยังกระสิงเปลียวทีเดียวอีไรยศ ไม่ขา ผู้หญิงเพศเดียวกับเราเลยกำลังถูกผู้ชายรังแก เราในฐานะเป็นพลเมืองดี ช่วยเหลือแล้วหนุ่ยแล้ว จริงเออ ผู้หญิงเพศเดียวกับน้อง มนตากำลังถูกผู้ชายรังแก เราในฐานะพลเมืองดีช่วยเหลือเร็วเจ๋งเร็ว ล็อกเข้าล็อกเข้า ล็อกเข้าล็อกเข้ามาแล้วนะ ศัตรูเขาไอ้หนุ่มเออ ก็อย่าทำอันตรายเลยลูกสาวฉันนะ ถ้าใครทำอันตรายอะไรตัวเดียวเลยปอบคอยแทบหยุด ก็อย่าทำอันตรายลูกสาวฉันเอ้ย เลยเออลองข้อความช่วยเหลือชาวบ้านลูกเออ อย่าทำอันตรายเลยเลย ตัวเดียวถ้าทำอันตรายเลยพบกับเนตรน้อยเออ หลีกเว้ย ไม่หลีกไม่หลีกละเอ้ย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  หลีกเว้ยไม่หลีกไม่หลีกเอ้ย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  อ๋อมึงเหรอ และจะกล้าตอบว่าขอบฉัน ที่นาง จัดการกับไอ้เซฟมันนี่เป็นลมหมด นิดหน่อยก็คอยต่างตาเลย แต่เราก็จัด เคยเป็นนักมวยมาก่อนผมจัดเอาหน้ารับตุกตีกู พี่สาว จ้ะ พี่สาวนี่ชื่ออะไรเหรอชื่อมนทาจ้ะ มนทาค่ะ ชื่อคลองกันจังกับกู น้องสาวล่ะชื่อเรรานี คลองกันเพื่อ ไอ้นู่นเรื่อยๆอย่างนี้มึงเถงนี่ อ๋อมึงกว้างอยากกว้างเดียวเดียวแหละ เรื่อยๆเถงก็เถงเรื่อยๆอะ เรื่อยๆเถงก็เถงเรื่อยๆอะ เออเรื่อยๆเถงอะเถงเรื่อยๆอะเรื่อยๆเถงอะเถงยังไงกล้านะ อันนี้ก็เว้นจม อุ้ยไอ้คนหลังเลยเจ้าชู้เป็นบ้าเลยยักคิ้ว ป้ามากเลยเดี๋ยวงั้นเลือดเป็น มึงนึกว่าโลกมันก็ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งอยากคิวเด็กด้วยไอ้เจ้าจูกระแจ ยุ่งกับคิวกูได้ แล้วกูเปิดคิวไว้ยุ่งไปจะดิ ใช่ไหมตอบนายจับกู ตอบยุ่งนี่นายจับอ๋อ เขาเขียนที่กฎหมายเห็นไหมว่าสถานที่สงวนพันธุ์สัตว์ป่า แล้วยุ่งสัตว์เลี้ยง คดีหลังมันนี้ได้ว่ามันครอบเราบอกกูนะ คุยตบกับไม่คุยเจียง พี่บอลไปไหนจ๊ะก็พี่บอลเดินทางสืบมาพ่อแม่จ๊ะ พี่บอลเกิดมากำปลากำปลาเออโลกกะ หายอยู่ช่วยอะไรบันนี้แม่เอ้ยนี่ถ้าอย่างลูกใจสักคนนี้ก็ให้เป็นลูกไปดิปอติ เออช่วยนี่ อันนี้คนบาลูกไป อันนี้มีแม่จริงนุ่นนินจาลูกไป ตามใจไปนั่งเรือนก่อย จงป้าลูกไปไปได้เจียนมาก กูหลักยิ่งเลยกันว่าไม่โตก็เลย แต่โตคงตาย ใครแม่เลย แล้วไม่ใช่แม่มึงก็จริง เป็นไรกับกูเหรอไม่อยากพอ โรมพ้นต่อยได้ดอก นุกแต่เขา ไอ้นี่ด่าคุณ ไอ้ต่อราปีดีว่าต่อราป้อมเลย เออดีเดียวเลยลูกเออก็กว้างเลยไปกันลูกนะกว้างเลยไปกันลูกเออ ค่ะ เออเราจะไปกับ ไปกับพี่มนด้วย ดีใจจังเลย แต่ไปกับพี่มนล่ะพี่มนนี้สวยแล้วก็นิสัยดีด้วยนะพี่มนนะน่ารัก ดีกันนะยิ่งช่องใจช่อง ไอ้เทงกับน้องไร ตามเขาแหละที่หนุ่ยรักน้องไรจริงไหม มึงรักน้องไรจริงไหมเจง รักจริง ถ้ารักจริงมาวันนี้นะคะให้พี่เทงไปลาดกับน้องไรที่นี่ไปถึงให้พี่เทงสั่งอาหาร น้องจะกินอาหารที่รู้รักค่ะ พบกันแน่เจียน น้องไรว่ามึงพาไปเลี้ยงในลาด ให้ถึงสั่งอาหารก็หยัดแม่มกินกันเอ้ย สั่งจีนจำไม่โตก็เจ๋งอยู่ดี ไอ้ถึงสั่งอาหารจีนป้าไม่โตเล่นต่างๆร้านต่างๆร้าน ไอ้ก็ เอาเลี้ยงปิงมาด้วยเจ๋ง ยังเอาเลี้ยงปิง ก็ดีว่ามึงเลย ที่กันอีกินโคคาโคล่าไปสั่งโต๊ะโคกาโคงัง ไปไม่รอด ที่ชื่อยาเร็ดไปดูก็เกล็ดเร็ดเกล็ดทองเรียกเกล็ดเร็ด ไปเลยลูกเออ
ค่ะ หนูลาก่อนนะลุงนะป้านะ โชคดีจะกลับมาใหม่น้องลาไปกับพี่ด้วยเหรอค่ะ โชคดีจังจังเลยอ่ะ ได้ไปกับพี่มนสบายสบาย
ตอนนี้เอาน้องได้จำเมียกับเขาไปแล้วก็ตรงตรงนะอันนี้คนเรามาตามเราก็ตามมาทวนใครมันนี่โกรธแล้วเรามาข้อดีๆนี่ไม่ใช่เรามาเป็นศัตรูที่เรามาเป็นมิตรแต่ว่าก่อนในเรื่องเรื่องเมียต้องเรื่องเรื่องอื่นก่อนตามนะบายเออคุณเนอะใต้หน้าก็มั่งเลย แต่เขากี่เลี้ยงเอ้ย ว่าไปนะตัวเลี้ยวก็เรื่องเมีย ไม่ใช่ว่ามาตึ้งตามไปเราเรื่องเมียทีเดียวไอ้ตึ้งว่าโกงกันตัวเลี้ยวเมียนี่พลิกลังกากาด เป็นละ ผมไม่เอาน้องเลยเลยทำเมีย อืมเลี้ยวเดียวแล้ว ไม่ทันถึงโกงเดีย ได้แต่ว่าตกตรองเบิ้ลขอเล่นตัวเจ้าว่ากันนะ ก็ไหวเรื่องเปลืองเงินขอโน้นตัวเลี้ยวลงเรื่องเมีย นี่ว่ามันก็ถึงบอกติดเหลืองเจ้าพวกมาเลยเร็วกำความใจไง จริงเด็กน้องกูกับเด็กคนนี้มันต้องกูกับคนนี้จริงไหมครับอ้าวไปจะแล้ว
มากราบแต่ตาลงหน้าป่า อย่าเร่อรับตาปลา มากราบแต่ตาลงปารับตาปลา เนื้อปลาลาดภายนั้น ใจเรือเลือง นึกรักปลาและลงจีรุ่งเรือง ไม่รู้เรื่องเหตุผล ตอนเลือปลา ทราบไปภายในน้ำใจเศร้า และกราบแต่ตาลงบางนั้น ใจนาง นางออกจากขามาของตายัน กล่าวสร้างชายถึงยางบ้านสายทอง มายาเร รอตามแล้วก็รอยครับ เจ้าชายโอด และตามแล้วก็รอยตามที่เจ้าชายโอด กราบเข้าข้อแรมเดือน ด้วยเพื่อนสอง มาถึงบ้านไรใจมามายืนมอง มาจะหลอกข้าเปิล ตามใจดู แล้วบ้านหนึ่งลังตั้งห่าง รีบยกยาข้าเปิล ใจรักสู้ หล่อเสียงคนเรียนจะได้ปิดประตูรอยารู้ว่าตาน มา ผู้ดัน
จะเป็นบ้านใครกันแน่ก็ไม่รู้นะทองนะ
แต่บ้านหลังนี้คงจะเป็นบ้านของผู้ดีตกยาก การประดับบาอากันการประดับประดาบ้านเนี่ยงามมาก
ครับ
คงจะเป็นบ้านผู้ดีตกยากกับเออ ทองตะโกนดูสิครับ
แล้วก็บ้านนี้เป็นบ้านคงจะเป็นบ้านของชาวเกษตรกร
ดูสิครับการปลูกผักเนี่ย การทำสวนครัว ถูกต้องทั้งนั้น
ครับ ตะโกนดูแก้วกูเรียกเอ๊ะ
ชาวบ้านเออ ปลูกกล้วยมากๆครับก็ประกาศตนเดียว
อ๋อ
เรียงไกลอ่ะ มาสร้างความเดือดร้อนกันขึ้นหลาวมาไม่ตัวเดียวได้ฮะ อีไรไม่อยู่ สวัสดีนะลุงโอ้สวัสดีลูกจ้า สวัสดีป้าเออสวัสดีลูกจ้ามาแต่รำโนราไหนอะลูก ชาติไหนอ่ะโอ้แล้วนี่ไม่ใช่โนราปรีชาเออ ไม่ใช่ โอ้ตรงไรหน้าแม่ยกโนราเจ้ามั้ง เมื่อนี่ก็แม่ยกกูแม่กูเป็นแม่ยกลีเกเหมือนโอ้ ใช่ครับลีเก บุตรบ้าแล้วตายเป็นตายฮะแม่เรา ทำใจอะไรก็เรียกหลวงพุทธบาเป็น กระจายปอยิบและกูดนี่จนยิบหลวงพุทธบาเยอะที่ปอตีกับหลวงพุทธบาแก่แล้ว
ไปไหนมาแต่ไหนอะลูก พ่อแม่มีชื่อว่าแคล้วคลาครับ เอาเดินทางมาก็ต้องการจะเดินทางมาสืบหาบุคคลดี
เออ เดี๋ยวบ้ายนะ อยู่บ้าน จัดเลยบริวนจานเลย ดูเลยผมกับเปลือกมัดแล้ว ผมหอกไม่ใช่ผมเปลือก เงินกับกับกับจางข้าวดูอยากจางเปลือก แต่ไม่อยากจางออกกายแค่บองปอง บายนะครับบายมันปีนเมียรถมาเลยวะ
ไม่นึกเลย
จัดเลยปะ เออท่านยังรู้จักผมมาไม่พอเรียกกันมันปอบกัน
ค่อยครับ
ไม่รู้
เดินทางมาจากบรรณากร คันธราช ใช่ครับ เดินทางรับอาสาจากคุณพลเสนยากรที่ถูกฆ่าตายไปแล้ว เราสืบหาพระเจ้าภูไทยพระนางรุ่งทิวาแล้วก็ จะไปฆ่าไอ้เมาเซไอ้เบโต พบพระเจ้าภูไทยแล้วยังละลุก ยังไม่พบครับ อยากพบไหมลูกอยากพบ ท่านอยู่ที่ไหนครับ ก็ลุงนี่แหละลูกเออพระเจ้าภูไทย ชายสมควรจะบอกพระเด็กคนนี้ดีมากเป็นลูกชายลูกกลา ก็คุณป้าเนี่ยลูกพระนางรุ่งที่ว่า โอ้ ไม่เชื่อดูคนหลับกลางใจมือ พระองค์นั้นมีลายพระหัตถ์เป็นรูปกงจักรใช่แล้ว ถวายบังคมมาเยกะ พระองค์เกชราภาพลงมากแล้วไม่ต้องเรียกพระองค์ให้เรียกลุงและป่า เราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรากษัตริย์ที่อยู่ในความตกยาก เมื่อสงสารแต่เคยโจ้เพื่อนกูตัวเดียวต้องติดร่าง เพราะมันไปตามเจ้าเมืองว่ายังปีนเมียรอดไหม ต้องตายต่อเดียว ก็กูตำบาจะเลย ไม่หน้ามือหลังมือเรียโพก ตัวโพกตัวรือกับต้อรือต้อเจ้ามือ ในโรงที่อนุควายในจุ่มบัวนะขังเขา มาเร็วแล้วเราทำมานะ ไอ้แก้วอืม นี่มึงไงนะเออคุย ไหนเอาอืม เจอไม่ไอ้เจียง ในหมดจังนัวควาย ในโรงแรมนัวแม่ควายอืมอันบุบ้าเหรอวะเราทำมานะอ๋อ เออ ลุงครับ ลุงกับป้าอยู่ที่นี่นะ เด้ลูกเออ ไม้นี่ลูกถ้าเราบันแต่ปลายไม่ตัดโคนมันจะไม่เจริญ เพราะฉะนั้นเราควรจะตัด โคนแล้วมาตัดปลายลูกคือไปฆ่าพอมันเนี่ยก่อนแล้วมาฆ่าลูก ไปค่ายเมโตหรอกแล้วมาค่ายโมสิ แล้วประกาศตัวเป็นใหญ่ได้หรอ ครับ เออจริงไหมถ้าตัดแต่ปลายเหรอคุณไม่ตัดเหรอจะแตกตาแตกตุ่ม
จะแตกตาแตกตุ่ม ตุ่มแต่คอง กินข้าวหรือไม่กินแล้ว กินเข้าไปเลยนี่ก็เคย เพื่อตุ่มนายตุ่มขนควาย ไอ้หมูหน้าตัวกูมาตัน ชีโป ไอ้ไรไม่รู้
แต่ชีโป้กัน โอ้เราจะต้องไปฆ่าเมโทได้ก่อนแล้วมาฆ่าลูกกันนั้นเลยลูก เพราะนั้นลุงและป้าจะกลับไปไหนไม่ได้อยู่ที่นี่นะจนกว่าผมมารับ ลุงและป้าไม่กลับหรอกเออครับผมลาไปก่อนแล้ว แต่การไปต้องปลอมตัวนะครับ ผมไปก่อนเหรอ ไปก่อนนี้ต้องปลอมตัวไป เออโชคดีมีใจ เพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเมืองเพื่อได้ดีคนไทยทุกคนครับ ไม่บักล่าและครับ ออกมาเจ้ากล้ารับคำรัง บังคมบา แม่เจ้ากล้ารับคำสั่งมาคมบาจะรำมาข้านั้น สีแต่ตาปลาเลยสี องอาริราชากับราชินี ปักอยู่ที่น้ำลายบางปลายนา และใครขับเพื่อรบตายจะได้มั่ง มายืนแก่ความฟัง ก็ปาลา และการที่เราจะเข้ามาในป่ารา ชายปัญญาเลี้ยงแลแปะทุกบ้าน พี่น้องที่เคารพครับตอนนี้ยังสิบนาทีตีสี่นะครับผมนึกว่าแสดงรวดเดียวตั้งแต่ตีสิบ แล้วก็พอดีทางบ้านมีงานยุ่งอยู่นิดหน่อยนะครับขอยุติการแสดงเอาเพียงเท่านี้เฉพาะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับจากผมจรูญน้อยโชคดีทุกคนครับ